รีวิว Plantae Complete Plant-Protein โปรตีนจากธรรมชาติสำหรับทุกคน รายละเอียดผลิตภัณฑ์ Plantae Complete Plant-Protein เป็นผลิตภัณฑ์โปรตีนที่สกัดจากพืช 5 ชนิด ได้แก่ ถั่วลันเตา ข้าวออร์แกนิก ถั่วเหลือง เมล็ดฟักทอง และเมล็ดทานตะวัน โดยไม่มีการเติมน้ำตาล และใช้หญ้าหวานเป็นสารให้ความหวานธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์มีแคลอรี่ต่ำ และไม่ทำให้เกิดปัญหาสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน จุดเด่น อุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงและกรดอะมิโนจำเป็น 9 ชนิด มี BCAAs ช่วยในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเสริมสร้างภูมิต้านทาน เหมาะกับการเสริมสมรรถนะของระบบเผาผลาญไขมัน มีไฟเบอร์สูง ช่วยในระบบย่อยอาหาร เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย ผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก และผู้ที่ต้องการปรับปรุงสุขภาพโดยรวม โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงการรับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ความคุ้มค่าด้านราคา แม้ว่าราคาของ Plantae Complete Plant-Protein จะสูงกว่าผลิตภัณฑ์โปรตีนทั่วไปเล็กน้อย เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ที่มีชื่อเสียง แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณประโยชน์ทางโภชนาการที่ได้รับ พร้อมทั้งการเป็นโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับใครที่ต้องการซื้อสินค้าพิกัดอยู่ใต้นะคะ ของแท้ราคาถูกแน่